ทุกคนนี่เรามากินเฝอกันนะฮะที่เมืองไทยก็มีเฝอค่ะทุกคนนะฮะ ทุกคน แบบเยอะสุดของแท้ค่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นปูอัดวาซาบิทุกคน มีวาซาบิให้ด้วยนะ อันนี้เป็นแนวแบบญี่ปุ่นเวียดนามค่ะ ทุกคนเรียกน้ำย่อยไปก่อนค่ะ นะบรรยากาศแบบอบอุ่นมากแต่ว่ามีความเป็นส่วนตัวนะฮะความแซ่บโต๊ะใครโต๊ะมันนะฮะ สะใจค่ะทุกคน อ่ะ นึกถึงอาหารเวียดนาม ทุกคนจะต้องนึกถึงอะไร เฝอนี่อันดับหนึ่งเลยนะ แต่คนไทยจะคุ้นกับขนมเบื้องยวนสปริงโรลปอเปี๊ยะสดนะฮะปอเปี๊ยะทอดอะไรก็ตาม ใช่ไหมรังนกนี่ก็เป็นหนึ่งในอาหารชั้นสูงนะฮะที่เรียกว่าเลอค่าของเวียดนามที่กินคู่กับอาหารเวียดนามอื่นๆเลยประมาณด้วงมะพร้าวนี่เขาก็แบบไม่ยอมกันนะฮะ เขาบอกด้วงมะพร้าวก็กินกันแต่ไปแช่วงแช่ไวน์กันแต่เราไม่เคยเห็นในเมืองไทยนะทุกคน อร่อยมาก สุดยอดทุกคน อันนี้ไม่ไกลจากในตัวเมืองค่ะ ไม่ไกลจากในตัวเมือง กาญจนบุรี ใครไปเที่ยวน้ำตกสะพานข้ามแม่น้ำแควเป็นเมืองน้ำตกไง กาญจนบุรีน้ำตกเยอะค่ะ น้ำตกเกริงกระเวียไทรโยคน้อยไทรโยคใหญ่เอราวัณ น้ำตกคุ้มนางครวนอะไรอย่างเงี้ย ก็แวะในเมืองแล้วก็พักในเมืองหาของกินอร่อยอร่อยอาหารเช้าก็มี อาหารกินได้ทั้งวันอย่างเฝอ นะฮะ ก็เนี่ยฮะ เฝอแฟคทอรี่ทุกคน มีน้ำจิ้มของเขานะฮะ เราเรียกน้ำย่อยไปก่อน อร่อยมาก ทุกคนศิลปะในการอร่อยเฝออาหารเวียดนามเราต้องรู้เหมือนกันนะ น้ำจิ้มเขามีให้เราก็ผสมผสานใส่มะนาวไปอย่างที่บอกว่าเขากินครบองค์ประกอบ5รสชาตินะฮะเปรี้ยวขมหน่อยๆความเป็นขมนี่อาจจะเราหาในเรื่องของความเป็นสมุนไพรในผักไหมอะ เรากำลังค้นหาความขมของอาหารที่เป็นองค์ประกอบทั้งใน1ใน5ไม่ว่าจะหวานนี่เรามีความหวานความมันแล้วก็ความเผ็ดอยู่ในเนี่ยค่ะแม้แต่น้ำจิ้มของอาหารเวียดนามนะฮะทุกคนจ๋า แล้วก็นี่ค่ะ แม้แต่สีก็ต้อง5สีครบองค์ประกอบ5สีนะฮะทุกคนจ๋าแต่เราไม่เอาเส้นนะฮะเราไม่กินเส้นใครจะสั่งเส้นแบบครบถ้วนแบบเวียดนามเลยเนี่ยก็สามารถสั่งออเดอร์ทันสมัยมากๆทางแอปพลิเคชัน LINE ฮะทุกคนเนี่ยเขาจะมีมาให้เราทุกคนจ๋าจะเป็น QR code ให้เราอยู่ข้างเนี่ยฮะอยู่เป็นกระดาษเนี่ยฮะทุกคน อร่อยมาก อร่อยมากทุกคนอ่ะป้อน อร่อยมาก บรรยากาศน่ารักไหม นี่ด้านในนะด้านนอกตรงนู้นเลยฮะทุกคนนู้นเลยฮะถนนใหญ่แขวงชูโตฮะ อันนี้เรากินไปแล้วนะปอเปี๊ยะสดเนาะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีขนมเบื้องยวนไหมฮะหรือว่ามีแต่ว่าเรายังไม่เข้าถึงนะฮะทุกคนเพราะแค่นี้ก็เยอะแล้วทุกคนจ๋ากินเพราะขนมเบื้องยวนหรือเขาเรียกว่าบันแซวใช่ไหมบันแซวบันดุกอะไรของเขาเนี่ยเป็นบันดุกก็อีกแบบนึงแต่ถ้าบันแซวนี่จะเป็นขนมเบื้องยวนที่คนไทยรู้จักดีอะที่ห่อด้วยผักอะฮะ นะฮะใส่ใบสมุนไพรจิ้มด้วยแบบน้ำปลาของเวียดนามหรือว่าจิ้มด้วยเขาเรียกว่าอะไรอะน้ำซอสของฮอยซินใช่ไหมเนี่ยฮะฮอยซินอยู่ตรงหน้านี่เลยฮะสะกดตรงตัวเลยฮอยซินจะเป็นซอสของเวียดนามโดยเฉพาะเลยแล้วก็ใส่มะนาวลงไป ความเป็นพริก พริกน้ำส้มก็จะอยู่ในนี้ด้วยทุกคนผสมบางคนก็ผสมอย่างนี้เลยฮะทุกคนจะเลิศมาก ที่นี่จะไม่จำกัดเวลานะทุกคนอิ่มไม่อั้นนะฮะ239ประมาณนี้เลย นะฮะกินได้ตั้งแต่ 11 โมงจนถึง 4 ทุ่มใครจะนั่งไหวก็นั่งไปนะฮะก็ไม่ห่วงฮะบริการน้องๆก็น่ารักมากฮะ ใครที่ชอบเมนูเนื้อเมนูหมูนะฮะเนื้อน่องลายสั่งได้เลยฮะ นี่ฮะอันนี้เป็นเมนูแบบแนวปอเปี๊ยะสปริงโรลเฟรนช์ฟรายนะฮะทุกคน เห็นไหมทันสมัยไหมใครจะสั่งเมนูเพิ่มโดยที่สามารถสั่งไปได้เลยทุกคน นะฮะอาหาร <coughs> เวียดนามเลิศนะ เรารู้จักอะไรขนมเบื้องยวนกันดีก๋วยจั๊บยวนกันดีใช่ไหมก๋วยจั๊บยวนเนี่ยเขาจะเรียกเป็นภาษาเวียดนามเลยนะฮูเทียป่ะออกเสียงถูกไหม ถ้าไปเที่ยวเวียดนามทางตอนใต้นะเขาบอกว่าก๋วยจั๊บยวนจะลือลั่นมากเป็นสิ่งที่ไม่ควรพลาดกันเลยพวกเธอเอ้ยเขาบอกอร่อยมากขึ้นชื่อมากเป็นหนึ่งในเมนูที่แบบว่าโด่งดังมากเลยก๋วยจั๊บยวนแต่บ้านเราขนมเบื้องยวนก็ทอดขายตามงานวัดตลอดนะ จะห่อเห็นไหมที่มันเป็นสีเหลืองๆมีสูตรใช้ขมิ้นเหมือนอาหารใต้เหมือนกันนะ ขนมเบื้องยวนนะทุกคน ก๋วยจั๊บยวนสปริงโรลประเภทพวกปอเปี๊ยะทอดปอเปี๊ยะสดก็คืออาหารเวียดนามแท้ๆแต่ชอบจังเลยอยากมีคนเคยพูดให้ฟังเขาไปกินเวียดนามเนี่ยก็จะมีด้วงมะพร้าวฮะทุกคน นะฮะด้วงมะพร้าวเป็นอาหารเวียดนามที่กินกับเมนูหลักๆสำคัญพวกรังนกอะไรเงี้ยรังนกแท้ๆอุยตายความจำจะเต็มแล้วเหรอทุกคนจ๋า เราต้องเมมมาเคลียร์เมมแล้วฮะทุกคน นี่ฮะบรรยากาศยังแคบ